สวัสดีครับ วันนี้มาผ่อนคลายกับธรรมชาติต้นไม้รอบบ้านนะครับ ความงามของธรรมชาติของต้นไม้ ดูทีไรก็ผ่อนคลายสบายใจนะครับ เอาต้นไม้ มารวมๆกันนะครับ ความผ่อนคลายความสวยงาม ดูทีไรก็ผ่อนคลายครับ ไปดูกันครับว่า มีต้นอะไรกันบ้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ธรรมชาติเล่าเรื่องไปกับ ความงาม ความสดชื่นไปรับชมด้วยกันครับ รวมๆกันนะครับ มีหลากหลาย ชนิดหลายพันธุ์นะครับ มีทั้ง ยางอินเดียด่างนะครับ มอนสเตอร่าครับ อันนี้ ออมครับต้นออม ออมเงินออมทอง ตระกูลไม้เลื้อยครับ ฟิโล หูช้างนะครับ ใบใหญ่ๆ ฟิโลกามกุ้งนะครับ ภูปีกนกนะครับ นี่ก็ ยางอินเดียด่างเหมือนกันครับ แซมด่างขาวนะครับ สีสันสวยงาม นี่ก็จะเป็น จันผาครับ จันผา ข้างล่างก็จะเป็น ขี้ปลาวาฬนะครับ สวยงามธรรมชาตินะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ กับธรรมชาติผ่อนคลาย เราสร้างเองได้ที่บ้าน ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ